มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผม
สบายดีพี่น้องนะกินข้าว
มามามา
ออกช่องยูทูบ
น้ำกันเด้
ได้
อ
<laughs> กินแล้วว่ามันบ่เคยไทย
ยูทูบเด็ดเนี่ย
ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องลาบเป็ดเด้อ นางมนต์เพิ่นซื้อเป็ดสู่น้องเพิ่นกินตาดำ
สวัสดีครับ
แล้วก็ ตะข้าวยังซื้อเพิ่นอันนี้
อองลี่
ฮะ
<laughs>
ชาวอองลี่
ข้าวอองลี่
โอ้สุนาชนอนเก้าตอนนี้
เออ
<laughs> ของลี่เนาะ
คือมวนนี่เด้คืออองลี่ ขายละบายบ่แม่เลย
มาพี่น้องมา
นะ ลาบเป็ดใส่หมุดแดงเด้อพี่น้องใส่แม่หมุดแดงแซ่บๆ
ยอบ อืมโอเค
ลาบใส่หมุดแดงก็แซ่บ
ใส่สมุนไพรพร้อมเด้อ
ใครทราบบ่
<laughs> อืมไปนิดนึง
ไป เอาเงินมาจ้ะ
หอม สมุนไพรไปเลย ก็หลายตื่นไม่ได้บ่หรอบ่ได้
อากาศเย็นลมบีบๆพี่น้องเลย
อืม
ขับมาแห้งลม
เราบ่ได้เอาเลยค่ะ
หากแต่กระบดาวธรรมดา
ลมเย็นมีแห้งอ่ะ
พอดีมันเองก็อย่าง
อืม
อืม
อากาศดี
แต่ละมือกวน
เห็นหน่อยหายอยู่ใส่นอกมัน มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินกัน
บ้าน
มาหน้าน้อยก็รับเด้อพี่น้องเด้อ นอนนะเด้อมาหน้าน้อยร้านเจ้าเด้อนอนแล้ว
อืม ตรงนี้มีรสขมเหมือนกันเนี่ย
มึงมันติ้มไปก่อนเด้อ
ไหน
ครับผม
เดี๋ยวใหม่
น้ำบ่พอ
เออมันเป็นผักกาดนะขมเหมือนกันนะ มันย่ำหนาวน้ำพี่น้องเขามาเลยนะ
พูดทำมาได้
น้ำไม่ได้ครบ
ก็ตั้งแต่หอดก่อนครับแต่ว่ากินก่อน
แม่อ๋อปลูกผักขายตะกี้สมัยตะกี้
นี่แล้วปลูกผัก
มดคุ้มนะคุ้มแถวนี้ปลูกผักขาย
เขาอยากให้ไหนอะไรเนี่ย
มันโม่บ่เห็นเลยเนาะเสีย
นี่
แต่เก่าลายเด้
ล่มเลยพี่น้อง
อุ้ยจะไปซื้อเงินมาแดงอ่ะ
แม่
เอาแพ้เขาไปปลูก
มีใส่เนาะ
โคตรแซ่บเลยแม่แซ่บคนละแบบมะนาว
เอาค่าสวน
แซ่บ
อืม
ต้มใส่แม่บดแดงแซ่บลาบใส่บดแดงก็แซ่บ
ก็คือเขาขายเป็นขายเวียกเองนะ เอามาแพ้กูมัน
ก้อยเป็ด
ด้วย
ลาบเป็ดลาบไก่
อืมเดี๋ยวเราร้านค่าสวนกันเลย
ใส่หมดแดงแซ่บก้อยไก่
ก้อยเป็ดใช่ไหมเด็ก
ปิ้ง
ชมเย็นกับเปื่อยดิ
ไก่ผูยังไงเนี่ยปิ้งแล้วมาพักใส่สมบดแดง ก้อยแบบแซ่บ
ไอ้ไอ้หน่อยมึงจะเสือออกมาหรือบ่เนาะ
จัก
หน้ากับพอปิดห้าง
มึงนะ หาโมงก็
ก็ปิดแต่ดีทำไมปิดแล้วอยู่ในช้าง
ปิดแล้วบ่ทำ
ช้างมันนี้มีเกือบ
คุณในช้างแล้วปิดแล้วไป
หาโมงเขาก็ปิดละ
เมาเมา
ใครอะไรเงี้ย กลัวประคุณนี้ นักขนาดหมด
เมื่อไรเราได้เลย เอาบังเลย
กลัวแล้วบ่ กลัวแล้วบ่เมาค่ะ เออ เอา
เนี่ยมืออื่นเศร้าตื่นนอนเล่าแล้ว เรียกเขา
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
แซ่บเลย แซ่บไปเลย
มากินข้าวลาบเป็ด ฮะ
รอบ่ตัวนี้ไอ้
ดิฉันผัดสุกเองฐานก็บ่ให้ร้านสุก
ไม่เจอ เออ
โอ
อืม้
ยฐานช่องสอบมันก็ครึ่งประเภทบ้าบักหลา ให้ยายสุก
เสียงเราจมบ่
น่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ปะพูน
โอ้ท่านพิษตัวแล้ว
ปะพูน
จะจำเสียงว่าอะไรนะ
ไปกินเสร็จเนี่ย
จำได้
จากแล้วโอ้โหเลย
เมื่อแก่มัน
แล้ววงหมู
ไม่ไม่ได้พูด
แต่เราหูก็เออคอยมา
นาซีเรีย
แสดงว่า
เราเรามานั่งแล้ว
ตอนเจ้าไป
น่าไปกันเล่นไหนเนี่ย
เราทำมันก็ได้เกิดกำเนาะแม่นบอก
เออ
พูดน่าเสียว่า
บอกอืม
ไม่น่าเสียคุยกันเหรอ
เออเออน่าโต๊ะบาลาหนามาอยู่นะ
ไปไม่พูด
ก็กินเหล้าไปนะ ไปจะอ่านหนังสือมาส่ง
คุณตาบอก แม่แน่แล้ว
เอ้า คุณเจ้าก็เอาเมียบอกตัว มันจะไปเมามากระถือเมียด่า
ทีนี้
บ่ได้แล้ว
ผู้ใดผู้ใด
เออ
ด่าเขาหายว่าจำเฮา
ผู้ใดได้บ้าวดำสบายได้หรอก
โอ้
ด่ากันให้เขาเมื่อวิทย์ก่อน
ให้ไอ้บ่
มึงกลัวมาเงื่อนด่านะหายเขาหายว่าแล้ว
โดนแน่เลย
เมาเอ มานั่นให้เมียเห็นอยู่เขาก็ว่าหันติ
ตายแล้วนะ
ท่านจะบ่บ่ให้ด่านะจะยังมีสติอยู่จะบ่ได้เมาเขาบ่ด่าดอกเรื่องนั้นนะ มันเอนี่เห็นหมอมาสลุดมาขิงเนี่ย
ดา
มันตายอะ
ดาบางคนยังพอว่าเด้
บ่ได้เลยบ่เกินเอาบ่ได้
ตุกพูบเลยนะแกมากี่เนี่ยนะ
มันก็จะเข้ากันดีเนาะ
จมอยู่
วันนี้มาเป็นหมู่รุ่นน้องเลยเนาะเพราะแต่ละเมื่อยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
สิบหา
มันมีหา
ดันสิบหาบ่ดัน
ฮะ
เจ้านะ
อะไร
อายุ
เจ้าหา
เขาหา
เข้าหาเนาะ
เขาหาปี
ตอนน้องก็เก้าปีมาแล้วเนาะ
ก่อนไหน
ตอนมันเนี่ย
ไม่ได้เขาเกิดมาแล้วเออ
อืมเป็น
ในพันสิบหกปี
เป็นหมู่รุ่นน้อง เขาเมียนแบบว่าเป็นเที่ยวกันเนี่ย
โอเค
เป็นหมูน้อง
เป็นหมู่แบบรุ่นน้อง
มึงว่าอะไรเขาไปเรียก
อืม
เป็นน้อง
คนบ้านเดียวกันเนาะเอาง่ายๆเนาะ
อืมคนบ้านเดียวกัน
บ้านที่กัน
ไก่กันเหรอ
คนกลุ่มเดียวกัน
แม่ก็สิบหกบะ สิบหกบ่แม่สิบห้า
มาหน่อยตัวนี้ครับพี่น้อง ครับ
เข้า ฝ่ายมาสั่ง
แล้วก็อย่างนี้เรายิ้มใส่อยู่
มันคือว่าไพ่เด้นะมาเฮือนเพิ่น
อืมเคยเห็น
บ่เคยเห็น
บ้านมันยางมาตลอดเลย พออยู่เรามาตลอด
มันคือมีอัน
น้ำ
คนมากินข้าวอยู่เฮือนเนาะ
เป็นรถ
คันพอเจ้ายั่งน่ะคนมาแบบนี้นะคนกายทาง มาพี่มาพี่เฮ้ยมาพี่ แม่บักเบิ้ลมาแม่บักเบิ้ลมานี่มาเล่นน้ำแม่บักเบิ้ลนี่นี่
เออ อืม
นั่งเฮี้ยงอยู่สิแล้วนี่จักอยู่สิแล้วนี่เมียเต็งนี่เมียเต็งนี่แม่บักเบิ้ลนี่เมียเต็งนี่ อืมฮะ
แม่น้อยวางในปะเนี่ย
แม่น่านั่งหัวเสย
อื้อหือป้าป้า แล้วก็หัวเสย
มีคนมาปากเนาะ
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ดึงแม่เพิ่นมาเด้ออาต้น จ้า นี่แหละแม่มา
อ๋อ
อืม
เออบอกว่าได้เดียวมึงกับ โอ้มันมาก
อะไรอยู่ใส่อะไร
คู่วัดแล้ววัด
เอาคนงานไปอยู่คนบ่เขาจะอยู่จะคน
เฮ้ยเขาไปอยู่กันรถ
ดูเรื่องผัวแล้วกัน
แล้วลูกคนเดียว
สอง แล้วลูกแล้วเมียไปแล้วลูกเราอ่ะ
บักลิงกับบักรักว่ะ
ของนะครับเมียจะได้ลูกเลย ว่า
ตะกี้ซีเข่าไหนได้ยู่เอาเลย
เริ่มครับเยอะ
เอาเอาเข่าใส่ล้ออยู่ไป
โย
ซีอยู่บ้านแดงค่ะ
เล่นตีหัว นะตีก็ขาดตี
อืม
ขึ้นหล่อแล้ว
อ๋อคือ
อืมไอ้เบิ้ลหนูไม่ไง
ที่ไหน
มันเด้
มันจะรออยู่แล้วตะกี้เนี่ยบ่มีรถเนาะ
เออ
อันนี้ล่ะ
ว่าได้ได้
กูหายเขาว่ากูดีใจ
น้ำก็สูบเอา
โอ้
สูบเอา น้ำสูบ
ตั้งน้ำก๊อกตั้งน้ำสางได้กินเลย
ตีกูขาดเลยอะไรเตี่ย
อืมโอ้ยสิบัต
ไอ้เตี่ยขาดเลยเลยตีนกู
น้ำ ไฟฟ้ากับบ่มีสมัยเขาอยู่ตะกี้
ก็มาแปะใส่เลย
อืม
จอดเอา
บ่มีไฟฟ้า โฮงสีก็ต้องไปซีอยู่บ้านแบงอยู่รอไปบ้านไกลๆโรงเรียนก็ย่างไปโอ้มันก็
ตอนเจ้ามาอยู่น้ำนองน้องทำใดตอนนั้น
แปดเก้าปี
แม่นคนใดก็ที่เจ้าว่าให้ฟังมาตื่นก่อนเจ้าก็มืออะไร
มันนั่นแหละตัวมันดื้อ
ว่า ว่าน้องเดียวอ่ะอืม
เอาสบู่เอาแฟบแล้วไปลงในโอ่งน้ำมา
เออ
โอ่งน้ำกินน่ะ ถือฝ่ามือ ถือมะกอก
อืม เป็นง่อยแล้วคือมันง่าย
ตามันหน่วยบ้อกใหญ่ๆตอนน้อยๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้เด้
อ๋อนี่นี่ก็ยังไงอ่ะ
ตอนน้อยๆน่ะมันจอยหัวมันใหญ่ตามใหญ่
ดำเขียวดำเขียว
อืม
ดำๆเขียวๆตาดำน่ะแต่เขาจะเอิ้นมันตาดำสิ
แต่ตอนนี้ก็รอเลยนะครับแบบ
อืม
หน้าตาดีเลย
ว่าง่ายๆถ้าไม่ได้สมบูรณ์
อืม
อืม
แกงตัวเขารอเลยนะ
ไอ้เราเจ็บ
คือมากอกกูมือ
เพิ่นจะมาได้ไปขึ้นรถไฟนั่นน่ะเนาะไอ้มันลงเฟซไปเนาะ
ฮะ
จะได้ไปเกี้ยที่รถไฟเวียงจันทน์เนาะ
ไปไปปีไก่
อืม
ตอนหายังอยู่เพียง
ไปในเบื้องต้นในโทรทัศน์
มันผู้วางหมด
อืม ไก่
รถไฟความเร็วสูงของเวียงจันทน์มา
ดูดิ
ตลาดอ่ะ
มีโอกาสจะครั้งหนึ่งจะไปเที่ยว
แรงไม่เป็นกว่านะคะ
ย่างละ
นั่งบอก
มันมาเป็นของ
นั่งกับไปเอามาตักเลย เขากินแซ่บกินนัว กินหนังกินเขากินแซ่บกิน
ต้มหรือยัง
มันไม่ได้แซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
เสียแต่เป็ดมันบ่มัน
คอยจะกินแต่เลือดมาเนี่ยนะ
เนื้อแต่เป็ดประมาณ
รุ่นข่อยแห้งบ่มีหงสีหรือบ้าข่อยมาอยู่กับตะวีกับฮานะ
ตามเอาเหรอ
ตำเอา ตำขกตีนขกมองเลย กองซ่อนดูหอนเดียวรับประสำ แล้วไปยืนคุมคำแอลคำคุมคุมข่อยตำขก ตำไม่ไหวเย่ไม่ไหวเย่ไม่ไหว เอ็ดไม่ได้ก็กินไม่ได้แล้วเอ็ดได้ก็กินได้แล้วอะ ข่อยในน้ำตาตกสุดๆเลยแหละ ตำเขา เป็ดผูได้เนาะ ทำประมาณเนาะ
เป็ดบ่มันเป็ดจอย จอยตั้งแต่คั่วเอาดำเลยนะ เขายังว่าเป็ดจอย
อืม เป็ดประมาณ
แต่บอกเกลือสมบูรณ์เนี่ย
เอาพี่น้องให้
ถ้าเป็ดมันเนี่ยมันสิแซ่บ
น้องม่อนกินกับน้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะแม่เนาะ คร
สวัสัดีค่ะ
บ